ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะพลังงานด้านหลังสำรับออกมาบอกให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้เกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับความรักกับเนื้อคู่กับรักแท้ที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณรู้สึกได้ถึงพลังงานนี้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญในแต่ละคลิปนะคะ ในการสุ่มเสี่ยงทายด้านหลังสำรับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันดีกว่านะคะ ว่าด้วยเรื่องของพลังงานของความรักรักแท้ที่คุณเฝ้ารอเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้ว เขาหรือเธอคนนั้นเป็นอย่างไรบุคลิกลักษณะนะคะ รวมถึงจะมีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับรักแท้ของคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอบคุณที่ support channel เราด้วยมา เดี๋ยวเรามา clarify พลังงานกันเลยนะอาจารย์ขออนุญาตอันนี้บังไว้นิดนึงนะเนื่องจากกฎใหม่เนี่ย รูปภาพจะเป็นหมิ่นเหม่เราก็ต้อง เรียกได้ว่าบดบังไว้สักนิดนึงนะคะ ขอทราบพลังงานรักแท้ที่ใกล้เข้ามาในเร็วๆนี้ของคุณนะ โอ้โหคุณเป็นฝ่ายดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตนะคะ พลังงานดึงดูดของคุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะแรงนี่แสดงว่าคุณอาจจะไปอธิษฐานขอพรเอาไว้ด้วย รวมถึงมี Dream List อะไรมากมายนะ คือคุณใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดรักแท้ของคุณเข้ามานะคะ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะสำเร็จไหมสำเร็จนะคะ ดูสิ พลังงานดีมากๆเลยอะ พลังงานของคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีนนะคะ รวมถึงชาวธาตุไฟเยอะมากๆ โอ้โห คนคนนี้10เต็ม10ไม่หัก เอาไปว่า100เต็ม100ดีกว่า ที่ตรงกับสเปคตรงใจ คือตรงทุกอย่างอะอย่างที่คุณขอพรเอาไว้นะคะ ขออีกหนึ่งใบสำหรับบทสรุปนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะโอ้คือการ์ดดีมากๆจน ไม่ต้องเปิด clarify เยอะแล้วบทสรุปถามว่าได้แต่งงานกับคนคนนี้ไหมได้แต่งนะคะ ได้แต่งแน่นอนเรื่อง100%เต็มเลยดูสิ การ์ดของ Power of Couple การ์ดของการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะ การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ก็คือปิดจ็อบนะ ปิดจ็อบเลยสำหรับวินาทีนี้นะ ระหว่างคุณกับเขาเรียกได้ว่าการรอคอย โอ้โห พลังงานของเนื้อคู่นะ เนื้อคู่คู่แท้จริงๆนะคะ King และ Queen of Wands นะคะ แต่ว่าอาจจะมีติดปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรคะอาจารย์เรื่องอายุจ้ะไพ่เด็กขึ้นเยอะมากเลยน่าแปลกนะพักนี้ครอบครัวเราอ่ะได้ไพ่เด็กเยอะในเรื่องของคู่ครอง ก็ถือว่าดวงดาวของคุณอ่ะมีเกณฑ์จะโคจรให้ได้คู่ที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลยนะคะ รักแท้ของคุณที่ใกล้เข้ามาเหมือนว่าหลายๆท่านได้เจอแล้วนะคะอายุน้อยและเขากำลังพยายามอย่างหนักที่ จะทำให้คุณไว้ใจในตัวเขาเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาว่าคุณสามารถมีเขาอยู่ในชีวิตได้ไปจนตลอดชีวิตนะคนคนนี้ค่อนข้างจะมีพลังงานของการที่เรียกได้ว่าคลั่งรักคุณหนักมากนะคลั่งรักหนักมากแต่แอบคลั่งรักงงไหมไม่ต้องงงเดี๋ยวอาจารย์ซานอธิบายให้ฟังคือคลั่งรักแต่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่ากลัวว่าคุณอาจจะหงุดหงิดรำคาญคนคนนี้เป็นคนให้เกียรติคนทุกคนรอบตัวเขารวมถึงให้เกียรติคุณซึ่งเป็นคนที่เขาแคร์ความรู้สึกมากๆพลังงานเหมือนว่าคุณน่าจะได้มีเกณฑ์การเจอกับเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียเว็บเดท date site ต่างๆและพลังงานเหมือนว่ากำลังรอคอยการเดินทางมาเจอกันออกเดทสานสัมพันธ์ถ้าท่านใดได้เจอแล้วกลับไปจะมีเกณฑ์การสานต่อความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอระยะเวลาปิดจบอยู่ที่หมายเลข3นับจากนี้อีก3สัปดาห์3เดือนขึ้นไปเกี่ยวเนื่องกับเดือน3นะคะก่อนหรือหลังเดือน3ขึ้นอยู่กับว่าคุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่เพราะคลิปนี้เป็น Random สำหรับทุกลัคนาราศีทุกท่านที่ได้เจอก็คือบุญสัมพันธ์กันที่กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่าเวลาของรักแท้ใกล้เข้ามาถึงคุณเต็มทีแล้วระยะเวลาอยู่ตรงนี้เลยนะคะอยู่ที่3สัปดาห์หรือ3เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้หรือหลายๆท่านพลังงานอย่างที่บอกว่าได้เจอแล้วแล้วคนนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจถามว่าคุณกังวลอะไรไหมไพ่กังวลมันไม่มีอ่ะแปลว่าคุณผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วคุณยอมรับได้แล้วเพราะว่าคุณเปิดใจยอมรับเขาเต็มร้อยแต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอคนคนนี้จะเริ่มต้นจากความสบายใจเริ่มต้นจากการที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโคตรจะมีคุณค่าเป็นของขวัญที่มีราคาที่สุดนะในชีวิตของเขาคุณเป็นที่หนึ่งแล้วก็เขาไม่เคยมองหาข้อบกพร่องในตัวคุณนะดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณนะคะเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความเป็นคุณคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะเดินไปไหนแล้วแบบใครๆต่างอิจฉาเลยนะเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยสวยหล่อนะคะ คู่ของคุณคุณผู้หญิงของคุณเนี่ยสวยนะคะรูปร่างบางสวยแบบบุคลิกประมาณแบบนางแบบเลยก็ว่าได้นะด้วยความเป็นเพจทั้งสองใบทั้งเมนแล้วก็ทั้งด้านหลังสำรับนะคะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คนรอบข้างอาจจะมีส่วนทำให้คุณต้อง ค่อยๆทำให้พิสูจน์ความรักระหว่างคุณทั้งคู่ด้วยเพราะว่าพลังงานของ Power of Couple มันขึ้นเนาะตรงปิดจบคือแหมมันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ให้คนรอบข้างเนี่ยเข้าใจแล้วก็ยอมรับตัวตนของเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะภายนอกแม้ว่าจะดูเด็กของใครค่ะแต่จริงๆเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในตัวตนมากๆแล้วจริงๆคุณทั้งคู่ก็ดูเสมอกันนะคะ The Lover เนี่ยมันเป็นคู่แท้ที่พระเจ้าทรงสรรสร้างมาให้ไปไหนมาไหนอ่ะมันไม่ได้ดูห่างกันเยอะมันดูเหมาะสมและคู่ควรกันนะคะ มองดูทรงคนนี้เหมือนเขาจะอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าต่อให้คุณเจอคนที่แรงอายุมากกว่าคุณ มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดว่าคุณพยายามอยู่กับคนที่อายุมากกว่าคุณสำหรับคนที่เจอคลิปนี้คุณจะเจอประเภทแบบอีโก้ประเภทแบบเห็นแก่ตัวประเภทแบบหลงตัวเอง ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าถ้าแบบเนี้ยไม่มีก็ได้ แต่ไปไปมากลายเป็นว่าคู่ของคุณที่อายุน้อยกว่า เขากลับกลายเป็นคนที่ให้เกียรติคุณ รักคุณเชิดชูเทิดทูนคุณนะคะ อยู่คอย support ดูแล take care support ความรู้สึกรวมถึง support ในด้านอื่นๆนะที่จำเป็นด้วยนะเรียกว่ามีคนคนนี้ครบจบในหนึ่งเดียวเนี่ยมันต่างกันแค่เรื่องอายุเท่านั้นเองที่อาจจะต้องใช้เวลานะคะ เขาหรือเธอคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าไม่ได้เห็น ในเรื่องของงานรับจ้างหรือว่าออฟฟิศหรือว่างานประจำคนคนนี้เป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลาสูงมากๆเขาจะไปจะมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแต่เป็นคนที่คิดวางแผนทางด้านการเงินนะเป็นคนที่ชอบค่อยๆเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตในวันข้างหน้านะแล้วก็เป็นคนที่รักเด็กนะคะถ้าแต่งงานเขาก็อาจจะอยากมีบุตรนะแต่ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่แล้วเขาก็จะรักบุตรของคุณนะคะเหมือนกับเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคู่ชีวิตที่ตามหากันจนเจอพอเวลาที่เจอกันเนี่ย คุณทั้งคู่จะจำกันได้ตั้งแต่แรกนะพลังงานรักแรกพบขึ้นทั้งสองฝั่งแหละนะคะเขาก็จำคุณได้คุณก็จำเขาได้แล้วก็รู้สึกความรู้สึกมันเหมือน love at first sight คือเหมือนเป็นรักแรกพบนะถูกตาต้องใจนะคะแล้วก็นิสัยจะคล้ายกันชอบไปทำบุญเหมือนกันอาหารคล้ายๆกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่เสียสละในชีวิตคล้ายๆกันด้วยนะคะ ในอนาคตข้างหน้าบอกได้เลยว่าถ้าได้เจอแล้วก็คือปิดจ็อบมานะคือพอเวลาได้เจอเขาแล้วมันพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลๆความรู้สึกของคุณจะมีความรู้สึกว่า สักทีนะในท้ายที่สุดก็ได้เจอแล้วล่ะนี่แหละคือคนที่ใช่นี่แหละคือคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะเพราะว่าด้านหลังสำรับปรากฏออกมาตรงอนาคตเลยว่าเป็นคิงถือไม้เท้าคุณก็เป็นควีนถือไม้เท้านะคุณดึงดูดเขามาด้วยกฎแรงดึงดูดอย่างเข้มข้นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเขียน list ไปขอพรพระแม่ลักษมีนะคะพระแม่อุมาพระแม่วารีที่คุณนับถือหรือพ่อปู่หรือว่าแม่ย่าอะไรต่างๆนี่แหละที่คุณไปตาม TikTok กันหรือเปล่าแล้วนะได้ค่ะได้สมดังใจแล้วได้เร็วด้วยถ้าใครยังไม่ได้ไปลองจัดดูนะเธอลองจัด <laughs> จันสันแนะนำนะช่วงเวลาที่ออกคลิปนี้น่าที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณว่างอยู่นะช่วงที่ออกคลิปเป็นช่วงของสงกรานต์ปีใหม่ไทยไปจ้ะ <laughs> นะคะอย่ารีรอทำไมอ่ะในเมื่อเราอยากได้นะคะ เราเป็นคนที่ดูแล take care ตัวเราเองดีอยู่แล้ว ทีนี้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากได้อะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเราอยากได้อะไรแล้วก็ส่งจิตสื่อถึง Universe ถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างเข้มข้น แล้วมันจะเกิดขึ้น เวลาที่เราหมกมุ่นในเรื่องไหน เรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้น แต่คนส่วนใหญ่จะไปหมกมุ่นเรื่องที่ผิดหวังเรื่องที่เสียใจ มันก็เลยเจออยู่แต่แบบนั้น ถ้าเราไปหมกมุ่นถึงเรื่องที่เราอยากได้ล่ะนะเหมือนเด็กๆอ่ะที่เขาก็รบเร้าขอพ่อแม่ ในท้ายที่สุดพ่อแม่ก็ซื้อของเล่นที่อยากได้ให้ อันนี้ก็เหมือนกันนะเราก็รบเร้า universe ว่าอันนี้ฉันอยากได้ ฉันไม่เปลี่ยนใจ ฉันไม่สนใจคนรอบข้าง หมกมุ่นเรื่องความรักได้ความรัก หมกมุ่นเรื่องเงินทองก็ได้เรื่องเงินทอง แต่ถ้าหมกมุ่นเรื่องหนี้สินเรื่องความขาดแคลนเรื่องไม่รู้จะเอาอะไรกินไม่มีอะไรจ่ายนะไม่ได้หมกมุ่นไปในเรื่องของการหาทางจ่าย หาเงินให้มันพอกับชีวิตที่เราอยากได้ มันจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ออกมาบอกว่าใช้กฎแรงดึงดูดให้ถูกต้อง แล้วคุณก็จะได้เนื้อคู่ที่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าพลังงานคือเป็นเนื้อคู่จริง ๆ ด้วย Eight of Wands ก็ soul connection เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวจะส่องอนาคตให้ว่าและในท้ายที่สุดนะอนาคตระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะว่าด้วยเรื่องของอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ช้าๆแต่มั่นคงทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอนาคตในวันข้างหน้าระหว่างคุณกับเขากันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบุคลิกลักษณะหน้าตาบอกไปแล้วนะคะ สวยหล่อนะคะ เหมือนในแบบนางแบบเลยนะคะถามว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติได้ทั้งสองฝั่ง แต่ว่าคุณจะเจอและคุยกันเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียเยอะมากๆ call วิดีโอกันจนหลับไปอะนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะอยากแต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ เอาล่ะในท้ายที่สุดขอรู้อนาคตระหว่างคุณกับรักแท้ที่ใกล้เข้ามาสักหน่อย โหยคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วนะคะ ถ้าได้เจอกันนะคะอยู่ที่หมายเลข8นะ อาจจะเป็นเดือน8ในปีหน้า หลังเดือน8ในปีหน้า มีเกณฑ์จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ ถามว่าได้แต่งงานไหมไพ่นี้คือไพ่ของ engagement คุณจะได้แต่งงาน คุณได้สร้างครอบครัว รวมถึงอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้าย ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หลุดพ้นจากวังวนของความเสียใจ คุณจะเป็นแม่ทัพที่ชนะศึกนะคะ หลุดพ้นจากความเสียใจ หลุดพ้นจากดราม่า หลุดพ้นจากความรักที่ไม่ดี ทุกอย่างจะกลับกลายเป็นดีทั้งหมด รวมถึงหน้าที่การงานของคุณ คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนสถานะ เช่นก็อาจจะต้องกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ ดูแลกิจการร่วมกันกับคู่รักของคุณนะคะ กับคู่ชีวิตกับรักแท้ของคุณ หรืออาจจะมีการยกครัวกันย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลด้วยก็เป็นไปได้ ถ้าใครมีความฝันแบบนั้น คุณก็จะได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าจะได้แต่งงานไหม ได้แต่งงานอย่างแน่นอนกับคนคนนี้ 100% เต็มนะคะ อยู่ที่หมายเลข 8 เดือน 8 ตามที่อาจารย์ซันกล่าวไว้นะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe หน่อยว่า Universe มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ ขอคำแนะนำจาก Universe ค่ะ ดีใจด้วยนะคะอาจารย์สันมีความสุขจังเลยได้อ่านคลิปนี้แล้วก็ มีความสุขนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตคุณจะได้รับการเติมเต็มค่ะ ครอบครัวที่อบอุ่นหรือกัลยาณมิตร partner ชีวิตที่เฝ้าฝันเฝ้ารอ การมีคนอยู่เคียงข้าง การได้ย้ายถิ่นฐาน การมีความสุขในบั้นปลายชีวิต สุขภาพที่แข็งแรง รวมถึงครอบครัวที่อบอุ่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานอย่างหนัก แล้วกำลังจะจัดเสิร์ฟสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคุณในเร็วนี้ ใครที่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมาย ให้ถามใจตัวเองให้ดีว่าอยากได้อะไรนะคะ แล้วก็ส่งคำขอไปยังจักรวาลให้ได้มากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น future board ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสมุดบันทึกเขียนแปะภาพอะไรใดๆที่อยากได้ คนที่เขาสำเร็จเขาจะมี vision ในหัว หมายถึงมีภาพในหัวเลยว่าอะไร และจะยึดมันไว้ไม่ปล่อย แล้วนั่นน่ะจะเป็นจริงขึ้นมานะคะ เอาล่ะ รักและเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ